ขออนุญาตนะครับท่านประธานครับ เรียนท่านประธาน สภาที่เคารพกับผมชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานเองก็เคยผ่านการบริหารงานในหลายๆตำแหน่ง ของกระทรวงมานะครับ ท่านก็ทราบว่า รัฐมนตรีทุกคนนะครับเวลาที่มีความคิดต่างๆที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองนั้นก็มีความคิดมาแต่มาถึงปั๊บ มาเจอสำนักงบประมาณ มาเจอสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดขึ้นก็คือว่างบประมาณสำนักงบประมาณเป็นคนตั้งไปตามกรอบที่เขาทำโดยใช้หลัก GDP แต่งบประมาณที่สำนักงบประมาณและสภาพัฒน์ดำเนินการในปีนี้ ผมถือว่าเป็นงบประมาณที่ไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชน ทำไมผมถึงกล่าวอย่างนั้นครับ เพราะว่าในสถานการณ์โควิดนั้น สำนักงบประมาณตัด งบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข ลงแทบทุกกรม และแทบทุกส่วน สถานการณ์โควิดนั้น คนที่ดูแลพี่น้องประชาชน ก็คือกระทรวงสาธารณสุข ท่านบอกว่า จะไปใช้งบกลางหรือ ท่านครับ มันเป็นเรื่องที่ลำบากครับท่านส่ง ทหารไปรบชายแดนไปสู้กับข้าศึก โดยที่ไม่ให้อาวุธไปไม่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไป แล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะยิงปืนใหญ่ ไปสมทบ แล้วท่านคิดว่าศึกนี้จะชนะหรอครับ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้นี่แหละครับการจัดงบประมาณที่ไม่แคร์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนการจัดงบประมาณโดยที่ ไม่ได้นึกว่าคนที่เขาทำงานอยู่นั้น จะต้องเกิดปัญหาอะไรต่างๆมากมาย ท่านประธานครับ ในงบ1 ล้านล้านเงินกู้ที่ผ่านมามีงบสาธารณสุขอยู่ 40,000 ล้าน ก็ถือว่าน้อยนิดปัจจุบันนี้ยังเบิกจ่ายไปเพียงแค่ 20,000 ล้าน แล้วท่านลองคิดดูครับสิ่งที่สำคัญก็คือ เบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยของแพทย์ 6,000 กว่าล้านตั้งแต่โควิดรอบแรกวันนี้ ท่านยังไม่เบิกจ่ายให้เขาอีก แล้วท่านจะให้ทหารพวกนี้ไปสู้กับข้าศึกอย่างไรอาวุธก็ไม่มีข้าวก็จะไม่มีกินแล้วจะอยู่กันอย่างไร ผมถือว่าสิ่งที่สำคัญนั้น ท่าน ทำให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ที่ทำงานนั้นเกิดความเจ็บปวด ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากให้ สภาพัฒน์หรือสำนักงบประมาณไปโรงพยาบาลของรัฐบ้างว่าทุกวันนี้ยังขาดแคลนอะไรและในสถานการณ์โควิด ท่านตัดแม้แต่ งบประมาณของแพทย์ปฐมภูมิซึ่งดูแลพี่น้องประชาชนโดยตรง นะครับท่านตัดแล้วตัดทุกหน่วยงานแล้วยังไม่ว่าแต่งานที่จะบริการประชาชนท่านก็ยังตัดลงอีกท่านใจดำมากสำนักงบประมาณและสภาพัฒน์นั้นใจดำมาก ในการฉีดวัคซีนแต่ละครั้ง ท่านอยู่ที่กรุงเทพไม่เข้าใจปัญหาหรอกครับว่าคนต่างจังหวัดมีปัญหาอะไรการเดินทางไม่มีรถสาธารณะ บริการแบบคนในกทมแล้วยังมีคำสั่งให้ไปฉีดที่โรงพยาบาล พี่น้องประชาชนตามตำบลตามอำเภอต่างๆต้องไปฉีดที่โรงพยาบาล การเดินทางบางคนยากจนไม่มีรถ ก็ต้องมีการไปรับไปส่งแล้วค่าใช้จ่ายในการ ฉีดวัคซีนนั้น ท่านทราบไหมครับ งบประมาณจากส่วนกลางไม่เคยส่งไป แพทย์ ใช้อะไรครับ คนหนึ่งไม่ต่ำกว่า10หรือ20 บาทแค่เข็ม วัคซีน1เข็มนั้นราคาก็10 บาทแล้วครับ ประชาชนตีว่า50 ล้านคนก็500 ล้านฉีด2ครั้งก็พันกว่าล้าน ไม่มีการพูดถึงไม่มีการมองวันนี้ในต่างจังหวัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามไม่ว่าจะเป็นการกักตัวในรีสอร์ทในโรงแรมต่างๆใช้งบฉุกเฉินของผู้ว่ากับงบของท้องถิ่นทั้งนั้น วันนี้สภาพัฒน์ ไม่รู้บทบาทและหน้าที่ของตัวเอง เพราะอะไรครับ สภาพัฒน์เป็นหน่วยงานที่อยู่ข้างๆที่จะต้องให้คำปรึกษาที่จะต้องให้การชี้แนะ แต่สภาพัฒน์วันนี้มาเป็นบทบาทของผู้นำ มีการพิจารณางบประมาณผ่านโดยสภาพัฒน์ท่านเล่นบทบาทหน้าที่ผิดไปแล้ว สภาพัฒน์ต้องเป็นนักสภาของนักวิชาการที่คอยวิเคราะห์งบประมาณแต่ถ้าทำงานไม่เป็นมาศึกษาได้ครับที่ PBO สำนักงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งวิเคราะห์งบประมาณมาหลายเล่ม ผมอยากให้สภาพัฒน์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งนั่งอยู่ที่นี่ ได้เอาไปอ่านบ้างครับ ว่าเขาวิเคราะห์งบประมาณอย่างไร เขาดูเรื่องงบประมาณอย่างไรผมถือว่าสุดยอดและเยี่ยมมากดีกว่าสภาพัฒน์ซึ่งวันนี้บทบาทหน้าที่ของท่าน มันเปลี่ยนไปแล้ว ท่านมาเป็นบทบาทนำปัญหาจึงเกิดขึ้นงบประมาณ1 ล้านล้านก็ยังใช้ไม่หมดอีกมากมาย สิ่งที่สำคัญ ท่านไม่แคร์ประชาชนท่านไม่แคร์ผู้ปฏิบัติงานท่านไม่นึกถึงอสม.ท่านไม่นึกถึงแพทย์ที่อยู่ต่างจังหวัดว่าเขาจะทำงานในเรื่องนี้อย่างไรแม้แต่งบฉีด วัคซีน18 ล้านที่กระทรวงสาธารณสุขตั้งไว้ก็ยังถูกตัด โอกาสข้างหน้านั้นก็จะเป็นทางเลือกของประชาชนนะครับส่วนกลางจะซื้อไปก็ซื้อกระทรวงสาธารณสุขก็ซื้อ นะครับเป็นการทำให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวและช่วยกันทำงานแต่วันนี้ สภาพัฒน์เองมีบทบาททุกอย่างสำนักงบประมาณมีบทบาททุกอย่างผมอยากจะบอกว่าให้สภาพัฒน์นั้นพิจารณาตัวเองและดูบทบาทหน้าที่ของตัวเองใหม่ ถ้าไม่อย่างนั้นงบประมาณแผ่นดินแทนที่ผู้ที่จะวิเคราะห์หรือให้คำแนะนำกับรัฐบาล ในการดำเนินงานก็กลับเป็นผู้ที่มา ส่วนพิจารณาเสียเอง ซึ่งไม่ถูกต้องผมเปรียบง่ายๆครับ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธสมัยท่านเป็นเลขาของท่านป๋าเปรมซึ่งบริหารบ้านเมืองได้เก่งได้ดีแล้วเป็นยังไงครับ ท่านพลเอกชวลิตมาเป็นนายกเองปัญหาเกิดขึ้นมากมาย นี่ครับเป็นข้อที่บ่งชี้ให้เห็นว่าวันนี้สภาพัฒน์ยืนอยู่ผิดที่ และที่สำคัญ ความดูแลขั้นพื้นฐานท่านต้องดูแลกระทรวงสาธารณสุขก่อน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ไม่ว่าจะเป็น ห้องลบความดันต่ำหรืออุปกรณ์ต่างๆมากมายท่านไม่ให้เลย ท่านไม่ให้เลยท่านใจดำเกินไปหรือเปล่า แล้วพี่น้องประชาชน จะมีขวัญและกำลังใจอย่างไงข้าราชการสาธารณสุขที่อยู่ทั่วประเทศจะมีความรู้สึกอย่างไร กับสิ่งที่เจอ หรือจะต้องอาศัยพี่ตูนมาวิ่งรอบประเทศอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับผมเรียนด้วยความเคารพวันนี้แม้แต่กระทรวงท่องเที่ยวก็ถูกตัดหรือท่านคิดว่าสำนักงบประมาณคิดว่า ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่รักนายอนุทินเสียแล้วท่านถึงได้ตัดงบประมาณแบบนี้ผมก็อยากจะบอกว่า หัวหน้าครับถ้าเขาไม่รักก็กลับบ้านเราเถิดครับด้วยความเคารพครับ